สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าพบพ้อกันแล้วค่ะฟ้าแสงแดด มื้อนี้ก็เข้ามาในเมืองในวังพี่น้องเอ้ย พาผีมา เอา
ก็เดินลอยไปลอยมา สวัสดีค่ะสบายดีตอนสายๆนะเจ้าค่ะ อมราพอรา
แม่น
มาอะไรไม่รู้ต้องตามไปดูยังไม่บอก
เอามาอย่าง เอาบ่แม่นมาหาผู้บ่าวบ่
ไม่มี
จักว่าอำมาลาสิมาหาผู้ชายบ่จัก
ตอนนี้ก็อยู่ หน้าร้านซอป ปากซอกพี่น้อง
แม่น เอาสิมาช้อปปิ้ง
ซอปปิ้ง
เขาสิซื้อหยังแหน่
ยังไม่บอก
<laughs>
ตามเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวไปบอกในร้านว่าพี่น้องว่าพวกนางมาอย่างมีธุระอย่างกับปากซองนะคะ
จ้าป้าพี่น้องตามไปเบิ่งกัน
จังบ่มือเฮียนเมื่อแซนจะเที่ยนางอำรา
<laughs> นางตีโค้งเลย
มาแต่หมอ
นางตีโค้งวงกลมคือฉันเมื่อนั้น
นะแต่เมื่อวานนี่เจ้าค่ะ
แม่น
ก็เลยมาปากซองเลยมีเวียกนะเจ้าค่ะมีธุระ จะซื้อของ
แล้วก็เน่าในจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ยเสือ <laughs> จ้า
ไปจะมาดูนะคะตามเขาไปดูข้างในค่ะว่าพวกนางสิมาซื้ออย่างนะเจ้าค่ะ มัน
เอามาซื้อกล้วยเหรอคะ มินิมาร์ท ถอดรองเท้าเดินนะจ๊ะ ก็เอาลายตะกร้าถ้าเขาบอกก็ตะกร้าใหญ่รถนี่ลากเอารถนี่
ใช้มันลากบ่ได้
นี่ลากเอารถอีนี่โอ้ยสิหิวเห็ดยัง
โง่
ไม่สวยเสือกโง่อีก
พี่ได้เจ้าขา สลับมาเข้ามาในร้านนี่ไปพบกันนะคุณพ่อ
<laughs>
ใช้สมุดอยู่ตรงไหน
โอ้ยนี่กองอยู่ข้างหน้านี่ สาจะแพ็ค เอาเธอซื้อไปอย่างหลายแท้
วันนาเท่าไหร่ วันนี้ที่จริงเนี่ยเป็นวันจันทร์เนาะเป็นวันจันทร์เปิดเทอมของนักเรียนบ้านเฮาปกติก็เขาเจ้าจะเปิดตั้งแต่เดือน
เปิดเทอม แม่น
9ตุลาพี่น้อง
มัน
แม่น
เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ
ทานโควิดเจ้าค่ะก็เลยไปเปิดเขาเจ้าเขาก็เปิด มื้อนี้เปิดวันจันทร์มื้อนี้แต่ว่า นางฮู้บ่นางมาซื้อหยัง มีโครงการจ้าอำมาลามีโครงการดีๆแล้วก็มีเอื้อยใหญ่เพิ่นร่วมโครงการกับเราแล้วก็พอร่าด้วยสค่ะกับเอื้อยไข่
แก้ว
โดย
จัดมานี้คนเก่าคนเดิมจ้า
จันมณีโดยเพิ่นก็ร่วมเฮาก็เป็นเงินกับ100เหรียญเนาะตั้ง100 เหรียญพุ่นนะคะ
US แมน
เจ๊พอลล่าก็ มันเพิ่นก็ ร่วมกันบ่ได้ร่วมแต่ครั้งนี้แล้วก็ครั้งใดละครั้งก่อนก็ร่วมตั้งแต่เฮาเฮ็ดกันอยู่กับเบามีเนาะ
แมน โรงเรียนเราก็สร้างแล้วเป็นหลังแล้วเนาะ
สร้าง เฮ็ดนำกันมาเนาะก็เฮาก็ถึงว่าเฮาก็ได้ลงแรงลงหยังเนาะเฮาก็เป็นสะพานน่ะนะ
<laughs> แม่ นจ้ะ
แม่นเจ๊พอลล่าเพิ่นก็ได้มีโครงการแล้วก็มาในรอบนี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่นำจนไปแจกของหรือบ่เพราะว่าเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข่า
นางว่าสิเกี่ยวข้าวพี่น้องว่าก็เอามาลายจากยาวเนี่ยเด้อเจ้าค่ะเกี่ยวข้าวจากไหนมื้ออื่นเป็นมื้อวันศีล
แม่น ตามทางเพิ่นมาเนี่ย <laughs>
โอ้ยเอาลายใหญ่ห่างมันสิยาว
เอาเบิดนั่นแหละให้เป็นแพ็ค
อัน แพ็คเท่าไหร่ยาย มันเป็นหนาจักใบ แต่ละตับหนาเท่าไหร่
เอาร้อยหนาเฮ้ย เอาร้อยหนาเอาหนาลายเป็นเพไว้ เอาร้อยหนาก็พอ มัดเรื่องมันมีจักไออันถามไปเลย บ่ต้องฉีกนะ
โอเคหนาตับแต่ละ หน้า
จักเล็บ
เล่มนึงมันมีจัก หน้า ใบ เล่มนึงนะแม่ มี60หน้า ว่าได้นั่นบอกเลย150หัวเนาะ150 150
สองมัดก็300อาจจะร้อย
เราต้องเอาอย่างอื่นนำเนาะเพราะว่าเราก็ต้องบ่ได้มีแต่ปึ้งอย่างเดียวต้องเป็นวิกเป็นซอเป็น
เท่าใดก็มัดเท่าใด
ดินสอแล้วก็เป็นอย่างเรื่องมีครบเบิดแต่ว่า
มัดเท่าใดถามราคาเป็นยัง
ตับเท่าไหร่ตับเท่าไหร่นี่
205,000
พอบ่ร้อยเท่าไหร่ก็ แถวหนึ่ง
600,000
150หัว ตอนนี้200 300 400
300 450พอ พอแล้ว นักเรียนบ่ฮอด200
บ่มันต้องแจกคนละสองหัวสามหัว
อันนี้มัน450เล่ม
เนาะมันก็ได้เนาะน่าจะได้เนาะ
พอ
เพราะว่าต้องเอาตัวอื่นอันนี้ก็สิเมาเอาอย่างเดียวมันก็เบิด
<laughs> สิเบิดงบก่อนว่า
แม่นที่ได้เฮ็ดที่ได้มาซื้อนี่ก็ย้อนว่าเงินเอื้อยใหญ่อ้ายใหญ่ให้มาเนาะเฮาก็เก็บออมมาร่วมกันแล้วเฮาก็มาเฮ็ดโครงการนี้นะเจ้าค่ะ
แม่น แบ่งมาทำบุญบ้างแล้วก็มีเจ้าภาพใหญ่เพิ่นซอยไปนำอีกเนาะพี่น้อง
แม่น แม่นเฮาก็ ใส่ไปนำสิว่าแล้วก็เนาะเพิ่นฝากมาให้เฮาให้เฮาใส่เฮาก็ใส่ไปนำแล้วเฮาก็เก็บออมๆแล้วก็มาเพื่อคนอื่นนำจังซี่นะเจ้าค่ะเพิ่นก็สิได้เห็นผลงานเฮาว่าเงินที่ให้มาแล้วก็เฮาก็ซ้ำเฮาก็เฮ็ดให้เพื่อสังคมนำอย่างประมาณนี้ว่าไปเจ้าค่ะว่าฉันแล้วมันยาวนะคะสิข่าวนี้อีกนะคะ
<laughs> แล้วก็เฮ็ดบุญไปนำ แม่นเผื่อแผ่ แม่นโดยเจ้า <laughs> มันสิสวย
บ่ได้ มิ
เอาเป็นกล่อง กล่องเท่าไหร่เฮ้ย อันนี้มิกแดงบ่
เอาตัวนี้เลย
เอาแบบบีบเลยดี มันบ่จั่งบ่ได้ถอดออกถอดเข้า เออ
จัก อ้าย ว่าแต่บ่เปิดไฟ
<laughs> เขาเจ้าบ่เปิดไฟติ พี่น้อง ราคาปึ้มเมื่อกี้กะ สมุดเมื่อกี้กะมัดละ 250,000 กีบ
250,000
250,000 กีบ ถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 ฮอดบ่วะ บ่ฮอดเลย
เอา
100,000 นะมัน 100,000 มัน 200 บ่ฮอดสาม
แม่นบ่
100,000 บ่ฮอดสาม ประมาณ 280 290 ประมาณ 600 700 แหละเมื่อกี้ อันนี้เท่าไหร่ ถามราคาเพิ่นดู
40,000 บ่ ฮัลโหล
อ่ะ
ฮะ หำใหญ่ นี่ คำ
<laughs> เอิ้นพ่อค้า เอิ้นดีๆ เด้อ
อันนี้ 40,000 หรือ 40 บาท
ก็ 40,000 กีบ มันมีจักแท่ง ฮอด
50 ล้าน
50 บ่
100
เออ เดี๋ยวๆ เขาก็ลืมอ่านเนาะ ไม่สวยเสือกโง่อีก
เขาต้องเอา 200
200 ไปเลยจ้ะ เอาปุกนี่
เขาก็ลองก่อนมันสิออกบ่
โอ้ย สิไปลองเบิดสุอันบ่ <laughs> แล้วก็จะเลือกต่อ จะเลือกอะไรจ๊ะ
ใช้สอด้วยค่ะ สอ สอ เธอ
ดินสอบ่
นี่เนาะ นี่เป็นสอ
แม่นบ่
สอเท่าไหร่
สอบ่เฮ้ย
นี่มันเบิดนี่มันเท่าไหร่นี่ 240
เด้ๆ เขาบอกเกี่ยว สอ โลหนึ่งหรือเปล่า โลหนึ่ง กล่องหนึ่งอะโลหนึ่ง
12
เออ 10,000 กีบ
12
กล่องละ 10,000 กีบเลย คือสิแพงแต่ว่า
แสนปลายนี่
พอเดี๋ยวคือสิแพงแต่ ถามเพิ่นใหม่ด้วย
เพิ่งจะพูด
10,000 กีบ อ๋อ เดี๋ยวเขาบอก เดี๋ยวเขาเขียนราคาอยู่ 100,000
12 อ๋อ อันนี้นะโลหนึ่งเนาะ โลหนึ่งนะเท่าไหร่ก็แสน
กล่องหนึ่งน่ะมันโลหนึ่ง กล่องหนึ่งน่ะก็ 12 แท่ง
240,000 แม่นบ่
อันใดกันได้ราคามัน เอาพ่อค้าไปใส่ เอิ้นพ่อค้าหล่อมาดู เอิ้นผู้บ่าวมาถามรายละเอียดด้วย
พัน หน่วย สิบ ร้อย พัน
<laughs> ตัวเลขมันหลาย เงินลาวบางทีก็งง
ก็ 100,000 เอาอยู่ 100,000 เนาะ น่าจะเนาะ เอาเนาะ
มึงนับจำนวนก่อน มันจักแท่งทั้งเบิดในนั้นนะ น่าจะกล่องละ 10 หรือเปล่า แกะเบิ่งดูกล่องละ 10 บ่ กล่องละ 10 หรือ 12
2 4 6 8 10 ว้าย นับเลขยังบ่จักตัวเลขอยู่ 2 4 6 8 10 11
เขาจิกออกหรือเปล่า
คือบ่ฮอด 12
เออ โลมันก็ 12 แต่ว่า
โอ้ย ขี้โกง
<laughs> จะมาขี้โกงกระเทยนะจ๊ะติ
ก็นับเป็นอยู่ก่อน บ่แน่ใจ
กำลังเลือกอยู่พี่น้อง เอ้า ผู้ใดโผล่
ไปทอดแล้วเฮ้ย
เอาพี่น้อง
มาแต่ไส
เอ้า เจ้าเพิ่นมาแต่ทางใด
มาแต่คุ้มใดดิ
เอา
บ่ได้ฮู้จัก
เฮาก็บ่คิดว่าสิได้มาพ้อเจ้า
มันคือมากล้าถามซะ ไปทางใดจะพาไป ไปพูดไปเกิดซะ
สิพาไปจังได้ กระเทยได้มาก็สิได้ฝากของเมือตัวบัดนี้ ก็สิได้พึ่งพาอาศัยได้บัดนี้
เออ ฝากของ
มาโดยบังเอิญจ้าพี่น้อง บ่ได้นัดหมายกันนะ
มีรถใหญ่นะ ฝากไว้ ฝากไว้เด้อ
บ่สิให้แบกเมือติ
<laughs>
เอาเพิ่นสิเลือกของบ่
พอนี่มัน 2 ล้านนะเธอ
พอแล้ว พอแล้ว เอาส่ำนั้นแล้ว ล้านเดียว ซื้ออยู่ล้านเดียว <laughs> พี่น้อง ซื้อของหมดเป็นล้าน มื้อนี้ ไป ไป ไปเช็คราคาว่าสิฮอดล้านบ่พี่น้อง
ครับ
ซื้อซอฟเฮ็ดหยังเฮ้ย ตัวเสียหนังสือใหม่บ่
โดย ไปเรียนปี
มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่บ่ ไอ้สาวนักเรียน พี่น้อง ชุดนักเรียนลาว สาว ม.ปลายบ่นี่
ม.7 บ่
สาว ม.7 เด้อพี่น้อง ชุดนักเรียนลาว
เอารุ่น 9
ฮะ
รุ่น 9
9
แบบเป็นชุด
พอแล้ว เอาส่ำนั้นล่ะ
เนาะพี่น้อง แบบนี้เป็นชุดแบบครบทีมนะ มันแจกง่ายนะคะ โดยมันก็มีไม้บรรทัด มีโรงแรม หม่อง
มีแนวแหลมสอ
แหลมสอกับยางรึบ
เขาเอิ้นว่าหยังวะ ภาษาไทยเอิ้นหยัง
เออ มันครบ แต่ว่ามันมีส่ำนี้จ้ะ
โอเค
ผู้ใดโชคดีก็ได้ไป ผู้ใดนั่นก็ได้แนวอื่นไป
<laughs> เอาผสมผสานกันไปติ เอาผสมผสานเป็นแพ็กเกจไปแล้ว มีแบบนี้ แล้วก็ นี่ก็เป็น
แหม ก็จะมีหุ้นส่วน
อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้พี่น้อง
เออ ไปเบิ่งห้านอาหาร ห้านไอ้มุก
ครบเสร็จ
ก็มีใส่ได้
ผู้ใดว่างไปเอาเครื่องให้แน่
เออ อยู่ห้างใต้บ่มีบ่ยาย
อันใด
เป็นเครื่องพวกนี้
ตัวเฮือนไอ้ฮันไอ้มุกก็มีขาย
ครบแล้วเดี๋ยวนะมันตั้งหลายร้อยเลยเดี๋ยวนะนักเรียนบ่ฮอด200นะ
เบิ่งอยู่ฮันไอ้มุกปะ
นี่แต่ว่าเราขายย่อย
แม่นอยู่บัตรเติมเงินก็ยังบ่มีขายเป็นแพ็คโอ้ยเว้าแล้วก็บัตรเติมเงินเถอะ
เออเกือบลืม เอาแล้วไหม อ่ะคิดราคาดูได้เบิดจักล้าน
ทำอยู่รักเจ้า
คือว่าซื้ออยู่ล้านเดียว
ล้านเดียว
อันนั้นเด้ออันนั้นมาอ่านให้แม่ในปื้มด้วยนะปื้ม60หน้านั่น
สามมัด
สามารถ เพิ่นก็จะเอาแต่ทุนนะจ๊ะค่ะพ่อเพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็อยากไปซอย บริจาคกับเด็กน้อยบ้านเฮาเจ้าค่ะ
แม่น
แม่นเจ้าค่ะ
ตาแลได้ใจเยียบ
<laughs>
อันนี้ขุดออกมาเบิดเลยนี่นะ
แม่นเนาะความตาแลขนาด
ยังเหลือหลาย
พูดออกมาซะจากเบื้องเลยมันเป็นอะไร เรื่องนี้นะนางเสือเริ่มมาก
มีบ้านรถมีคอนโดติ เช็คราคาสินค้าอยู่จ้ะพี่น้อง พอเป็นยังดอกอำมาลาสวยและรวยมากจ้ะ
คือว่ายังเห็นอยู่อีกแถวหนึ่งไปเบิ่งเหรอ
มันบ่มีมันบ่มี
มาดูราคาสินค้านะจ๊ะ
ตีดู
ฟ้าเงินหลายเจ๊ เท่าไรก็
1,325,000
ล้านสาม
ฟ้า ซื้อของบนเป็นล้าน
<laughs> ก็ล้านเดียว
กีบ
นี่จ่ายเงินเป็นล้านจ้า
ล้านอะไรก็ จ้า
นี่
300,000
1,320,000 กีบ 50,000 กีบ
50,000 กีบฮะ
โอ้ย
1,325,000 กีบ
อ่านผิดอ่านถือนี่เจ๊จ่ายตังค์แล้วจ้า
อีก 25
เนี่ย
จ่ายเงินเป็นล้าน
ซื้อบัตรเติมเงินพันบ่มีบัดนี้ เบิดแล้วเงินกีบนั่น
เออสิไถ่ยืมดอก
ยืมอีหยังเธอน่ะอุบอิบฉัน
เงินบักแป๊บจะมาได้ให้
เงินฉันน่ะ เออ
เออมีอุบอิบบ่เดี๋ยวนี้
เลยอุบอิบแต่ไม่ได้ให้เงินบักแป๊บ1,000อันเด้ เงินเข้าบัญชีฉันนะ
เอามา อ่ะ ยาย
ตัวนี้นะทอน
ตอน25,000
เอาให้น้ำแน่สองแถวอันนี้นะบัตรเติมเงินนะ
ก็บอกใบแสนเลย
ฉันบ่มีเงินแล้วอ่ะ ฉัน
สอง
สมัครเป็นแสนหรืออีกเลยเอาเป็นแสนสุด
สิ
รวดเดียวเลยหาสิบกว่าเน็ตเข้าไป
ป่ะ
อือหือ เป็นแสนเลย
สองแถวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เบิด
เออเอา 50เลย
เอาสองแถวแล้ว
ว่ามีใบ50มีอันใบ50บ่ มาเติมเงิน
มี มี
ใบ50เลย
เอาใบ50แล้วคันมีใบ50ก็ได้
โดย มีอยู่ไหน
บ่ได้เอาไปขาย
เออไปใส่เนาะ
เอาไปใช้
แม่น
โดยจะเอาไปหาชีพใหม่เด้อ
โดยเอาใบ 50เบิดนั่นล่ะเอาเบิด 200,000นะ
เอาฉันละก็ คอยก็ใบ 50ใบหนึ่ง มันเหลือส่ำนี้
ตัวนี้เงินทอนค่าบัตรมัน เงินทอนค่าบัตรของใบแสนของใบมันเลย
เออ ต้องใส่นะใบหนึ่งเด้อ
โดย
เจ๊คือเอาหน่อยค่ะ
โอ้ยสิบ่เติมน้ำมัน
บ่แบบชื่อคือเขาบ่ลงเกิบนะอ่ะเอาเฮ้ยยกคนละ
ยกเอาคนละชั้นใหญ่นะ
เธอน่ะยกซองที่ยกหนึ่ง มาแบกแบกแบก
เอาเข้าไปเอา
เออ
พูดอันน่ะเธอ เอาคือว่าใส่กระลัง
เอานี่นี่นะจับ
มันเป็นกระลังนะบอ
ผมมีลังเอาไปสิเลยเหรอ
เอานี่
แบบแกลังไปแล้ว
พี่น้องของ
ฮะ เออนั่นแหละกัน
โอ้ระดับอำลาเก่งอยู่แล้ว
โอ้ย
เจ๊ <laughs> พี่น้องเจ้าของไปขึ้นรถ ซื้อเบิดล้านกว่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบคุณไอ้ไข่แก้วหลายๆเด้อจ้า ที่มอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆนะจ๊ะสนับสนุนการศึกษา
ตอนอยู่ข้างทางผิดแล้วแต่มือวานอยู่รถ
ดีพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วมาพ่อเบาเจจะได้ฝากรถไปสั้นกับซองนางก็คือสิแบกใส่มอไซค์ไปบ่ได้ดอก นี่จ้ะ
ผมว่าไปขับไปส่งนะไปขับไปส่งอยู่
บ่ไว้นะหัน
ฮะ
ไว้นั่นแหละ
บอกเข้ามาสิขับไปส่งแล้วมาปั่นบ่เจอ เพื่อนในคุตู้เนี่ยมาของชอบนี่จักไม้ข้อนเอาได้เดี๋ยวนี้ เขายังบ่เข้าใจ
ฮ้อนๆ เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า
เอาเข้าไปไว้ข้างหน้าก็ได้ มันยังมีเครื่องนะ
มาซื้อของแล้วไปแล้วเฮ้ย
ไปนั่งข้างหน้า
ป้าเจซื้อของแล้วไปเลย
เอานั่งที่สุดไปซื้อกระแลมอยู่อันคุณไปข้างหน้ากิน หน้าคุณ
กสิเมื่อเลยบ่ พ่อกันอยู่เฮือนไปละ
เอาหลัง
เข้าทางไหน
ก็ยังไม่มุ่มเราเหมือนเดิม
เออกับพึ่งพาอาศัยกันนั่นแหละ
บอกแล้วว่าจะไปพึ่งพามันเอาเมื่อได้เอาเมื่อได้เขายังว่า
น่ะมันสิจมบ่
เอารถมันเอารถมัน
<laughs>
หาคน
แล้วก็สิว่าอุ้ย บ่มุ่งมึงเก่า เขาจะขี่รถน้ำกู
อ้าว อาจจะได้กับฝากบรรยากาศไว้สักนิดเนาะขอบคุณไอ้ไข่แก้วหลายๆจ้า
ค่ะสบายดี
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้อง
ว้าพ่อบ่าวหล่อ
ลืมส่องเราเจ๋
อย่าลืมส่งบอเจแล้ว
บ่ปานผลลงคลิปดิว้ายนี่
คนอีหยังบ่มีไข่
มีอยู่ที่เฮ้ยมันมีแต่ไข่บ่
เขาจะซื้อของเรา
เห็นอยู่ไข่เดียว
อ้าว
วันนี้ซื้อของเราก็ได้สักที
เป็นว่าจะจับล่ะ
<laughs> จับเป็นเจ
คน มีแต่ไข่
บ่
ค่อยก็บ่มี
<laughs>
บาทโอ้ยไปใส่สินรถ
อ้าว